ทำไมรถแทรกเตอร์ถึงห้ามใช้น้ำมันไฮดรอลิกเบอร์ หกสิบแปด ถ้าใครใช้เดี๋ยวรถพังไม่รู้ตัวนะเดี๋ยวหาว่าไม่เตือนทุกคน โอเคทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์ หกสิบแปด กันว่ามันทำไมทำไมถึงไม่สมควรที่จะต้องเอามาใช้ในรถแทรกเตอร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่ากันละเอียดๆให้ทุกคนได้ฟังกันผมเคยทำไว้แล้วแหละแต่ว่ารอบนี้ผมได้ข้อมูลมาใหม่ค่อนข้างเยอะอยู่ก็เลยมานั่งคุยกันดีกว่านะครับน้ำมันไฮดรอลิกคืออะไรนะครับน้ำมันไฮดรอลิกก็คือ น้ำมันที่คอยส่งไปให้กับตัวปั๊มแล้วทำให้เกิดแรงดันน้ำมันเกิดขึ้นแล้วเอาแรงดันตรงนั้นไปใช้ประโยชน์ต่างๆเช่น ชักในกระบอกไฮดรอลิกในการยกในการหุบเข้าออกของกระบอกไฮดรอลิกหรือในการปั่นปั๊ม อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการหมุนมากมายมีรองรองรับหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น เครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็ ไว้ใช้ในการทำหัวแยกนะครับอันนี้ก็คือใช้น้ำมันไฮดรอลิกเช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าเป็นพวกรถขุดเนี่ยก็จะใช้น้ำมันเบอร์หกแปดก็อาจจะใช้ได้นะทุกคนแต่หลายๆยี่ห้อส่วนใหญ่ของรถขุดก็ไม่ได้นิยมจะให้ใช้น้ำมันไฮดรอลิกเบอร์หกแปดแต่ว่าเขาแนะนำให้ใช้น้ำมันไฮดรอลิกของยี่ห้อของเขาเองเพื่อที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดให้กับระบบไฮดรอลิกของรถแต่ละคันนั่นเองนะครับคือเอาง่ายๆมันก็เหมือนเลือดในร่างกายที่คอยว่าสูบฉีดไปทั่วร่างทั่วระบบไฮดรอลิกของตัวรถนะฮะแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยมันจะมีอยู่หลายเกรดหลายแบบอะไรมีหลายเบอร์ อย่างเช่นมันมีเบอร์สามสิบสองเบอร์สี่สิบหกแล้วก็มาเป็นเบอร์หกแปดก็ เลือกใช้ตามความเหมาะสมของงานนะครับแต่หกแปดเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในโรงงานภาคอุตสาหกรรมมากกว่านะฮะแต่ทีนี้ในรถแทรกเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ระบบไฮดรอลิกเพียงอย่างเดียวทุกคน
Okay.
รถแทรกเตอร์เนี่ยมันใช้ทั้งระบบเกียร์ระบบพวงมาลัยระบบคลัตช์ นะฮะระบบคลัตช์ด้วยนะและระบบอื่นๆอีกมากมายของรถแทรกเตอร์ดังนั้นนะฮะหกแปดมันไม่สามารถที่จะมารองรับทุกระบบเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์หกแปดเนี่ยมันคืออะไรกันนะครับมันเป็นน้ำมันที่หนืดนะครับส่วนใหญ่ใช้กับเครื่องจักรในโรงงานนะฮะแล้วก็เหมาะกับงานที่อุณหภูมิมันคงที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ ระบบผสมแบบในรถแทรกเตอร์ที่ผมกล่าวไปในข้างต้นนะฮะแล้วก็มันไม่มีสาร เพิ่มประสิทธิภาพที่จำเป็นกับระบบเกียร์เบรกหรือว่าคลัตช์แบบเปียกนั่นเองนะครับแล้วมาถามกันว่าระบบของรถแทรกเตอร์นั้นใช้แบบไหนกันนะครับรถแทรกเตอร์เนี่ยควรใช้น้ำมันประเภท ยู ที ที โอ นะครับหรือภาษาชื่อเต็มมันก็คือ Universal Tractor Transmission Oil นั่นเองนะครับเช่นน้ำมันไฮดรอลิกถ้าเป็นของ ซี เอ็น เอส ก็จะเป็น ไฮดรอลิกแอมบ้าเมื่อก่อนนะของจอห์นเดียก็จะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกที่ชื่อว่าไฮการ์ดนะครับของคูโบต้าก็จะใช้ชื่อคำว่า ยู ดี ที นั่นเองนะทุกคนจำไว้ ยู ที ที โอ นะครับก็คือ Universal Tractor Transmission Oil นั่นเองนี่คือ เบอร์น้ำมันไฮดรอลิกของรถแทรกเตอร์นะครับ
Okay.
หรือถ้าเป็น Ford เมื่อก่อนจะใช้ เจ็ดแปดแปดสี่ แต่ว่า เจ็ดแปดแปดสี่ มันก็ยังไม่ครอบคลุมถึง ยู ที ที โอ นะฮะ แต่ถ้าเป็น Ford ก็ใช้ได้นะ เจ็ดแปดแปดสี่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเป็น ยี่ห้ออื่นผมไม่รับรองละกันนะครับทีนี้น้ำมัน ยู ที ที โอ เนี่ยมันก็รองรับกับระบบยกไฮดรอลิกยกหางนั่นเองหรือว่ายกใบมีดด้านหน้านะครับระบบเกียร์นะฮะ ระบบคลัตช์เนี่ยแต่ว่าคลัตช์ในที่นี้ต้องเป็นคลัตช์เปียกอย่างเช่นของนิวฮอลแลนด์ก็จะเป็นพวกเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะครับหรือว่าของคูโบต้าก็จะเป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle ประมาณนี้ ของจอห์นเดียก็จะเป็นพวกเกียร์ power reverser อะไรเนี้ยยกตัวอย่างให้นะครับแล้วก็ระบบเบรกที่เป็นระบบเบรกแบบแช่ในน้ำมันนะครับ ยู ที ที โอ เนี่ยก็สามารถรองรับเช่นเดียวกันกับระบบเบรกนั่นเองนะครับส่วนทีนี้เรามาดูกันว่าคุณลักษณะของน้ำมัน ยู ที ที โอ หรือว่า Universal Tractor Transmission Oil เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะฮะคุณสมบัติอันแรกของเขานั่นก็คือป้องกันการลื่นของคลัตช์นะครับคลัตช์ในที่คือคลัตช์เปียกที่บอกไปแล้วข้างต้นนะครับลดเสียงเบรกที่อยู่ในน้ำมันนะครับก็เพราะว่าน้ำมัน ยู ที ที โอ เนี่ยเขารองรับเกี่ยวกับระบบเบรกด้วยนะครับถ้าใช้ หกแปด เนี่ยเบรกเนี่ยจะจับไม่ค่อยอยู่นะครับแล้วก็อันต่อมาคือรองรับความร้อนสูงเวลาแบบว่า งานโหลดหนักๆเนี่ย ยู ที ที โอ เนี่ยจะสามารถต้านทานได้ไหวนะครับอันต่อมาก็คือมีสาร อี พี สาร อี พี นี้ในที่นี้ก็คือ Extreme Pressure นะครับก็คือรองรับ Pressure Load แบบหนักๆได้สบายๆนั่นเองทีนี้นะครับถ้าใช้ หกแปด เนี่ยใช้น้ำมันเบอร์ หกแปด แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับรถแทรกเตอร์ของท่านนะครับอันแรกที่บอกนะครับนั่นก็คือคลัตช์ลื่นนะครับรถเคลื่อนไม่ออกเพราะแรงเสียดทานของตัวน้ำมันเนี่ยมันไม่พอนั่นเองนะครับมันทำให้เกิดการเสียหายต่อชุดคลัตช์ของระบบคลัตช์เปียกนั่นก็คือมันจะมีคลัตช์ส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลังใช่ไหมฮะถ้าเป็นพวกระบบคลัตช์ไฮดรอลิกเนี่ย คลัตช์ถ้าใส่หกแปดเนี่ยลื่นแน่นอนทุกคนจับไม่อยู่ตัวคลัตช์จับไม่อยู่เดินหน้าถอยหลังไม่ไปแน่นอนนะครับ อันที่สองนั่นก็คือมีเสียงเบรกที่ดังมากนะครับแล้วก็มันทำให้เกิดการเบรกไม่อยู่ด้วยนะครับเพราะน้ำมันนั้นไม่สามารถทนต่อแรงเสียดทานในระบบเบรกแบบเปียกได้นั่นเองนะครับอันที่สามนั่นก็คือระบบยกหางเนี่ยเวลายกหางเนี่ยมันจะช้ามากแล้วก็สะดุดอีกต่างหากเพราะว่าความหนืดค่าความหนืดของหกแปดเนี่ยมันไม่พอหรืออาจจะบางเกินไปนั่นเองนะครับอันข้อต่อมาก็คือเกียร์สึกหรอเร็วเพราะว่าเบอร์หกแปดเนี่ยค่าความต้านทานต่อระบบเกียร์เนี่ยมันน้อยมาก มันทำให้เกียร์เนี่ยสามารถสึกหรอได้เร็วสุดๆเลยน้ำมันมันบางพอน้ำมันบางแล้วมันไม่สามารถจับความหนืดที่ตัวเฟืองได้ พอเฟืองมันไม่มีการหล่อลื่นของน้ำมันนะครับมันก็เลยเกิดการเสียดทานหรือเกิดความร้อนเกิดขึ้นทำให้ระบบเฟืองนั้นสึกหรอเร็วนั่นเองนะครับ อันต่อมาเนี่ยสำคัญมากๆนะก็คือการรับประกันเนี่ยมันจะสิ้นสุดลงโดยทันทีเพราะพวกผมหรือศูนย์บริการอื่นๆนะครับเขาจะรู้ได้ทันทีว่าน้ำมันที่คุณใส่มามันไม่ใช่น้ำมันของศูนย์นั่นเองนะครับทำให้ตัวรถนั้นถ้าอยู่ในประกันก็ขาดทันทีครับทุกคน เสียเปล่านะฮะกับค่าน้ำมันแค่หลักร้อยทีนี้เรามาดูวิธีการเลือกน้ำมันที่ถูกต้องนะครับอันนี้ง่ายเลย ก็คือดูคู่มือของตัวรถว่ารถแทรกเตอร์ที่ท่านซื้อมานั้นมันเหมาะกับน้ำมันยี่ห้ออะไรหรือประเภทไหนซึ่งส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะแนะนำน้ำมันของศูนย์นั่นเองนะครับอย่างคูโบต้าเขาก็จะใช้น้ำมัน ยู ดี ที ยันมาก็มีน้ำมันไฮดรอลิกของเขาเองนิวฮอลแลนด์ก็มีน้ำมันไฮดรอลิกของเขาเองจอห์นเดียร์ก็มีน้ำมันไฮดรอลิกของเขาเองเช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าแบบว่า มันหาซื้อยากหรือมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตัวผมก็จะมีแนะนำพวกถ้าเป็นไฮดรอลิกก็เชลก็จะเป็น เอส สี่ ที เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ Test สิงคโปร์ สี่ T ต้นไม้ X แล้วก็ M นะครับนั่นคือน้ำมันไฮดรอลิกที่ โอเคผม Tractor BOYz ให้การยอมรับเป็นอย่างดีหรือว่าพวก คาวเทคก็จะมีน้ำมันของเขานะครับ แล้วก็มีปตทอันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านแต่ขอให้เป็นน้ำมันที่ได้รับการยอมรับกับตลาดทั่วโลกสักหน่อยแล้วอ่ะอันนี้แนะนำสำหรับรถที่หมดประกันไปแล้วนะครับอยากจะใช้น้ำมันที่ราคามันดาวลงมาหน่อยนะฮะแต่ถ้าจะให้ดีก็แนะนำเป็นน้ำมันของตัวศูนย์บริการ หรือน้ำมันของยี่ห้อที่ ซื้อรถแทรกเตอร์มาแล้วเขาแนะนำดีกว่าตัวนั้นมันจะยังคงแบบว่าเหมาะสำหรับรถแทรกเตอร์ของยี่ห้อนั้นๆไปข้อสำคัญนะครับอย่าดูแค่ว่ามันราคาถูกกว่าแล้วนู่นนั่นนี่นะครับอย่างเบอร์หกแปดเนี่ยทุกคนถังหนึ่งมันจะอยู่แค่ผมเจอถูกสุดนะสิบแปดลิตรอะราคาเก้าร้อยกว่าบาทอะเออซึ่งถ้าสมมติเป็นอย่างของจอห์นเดียนะครับน้ำมันมันอยู่ถังประมาณยี่สิบลิตร ห้าพัน กว่าบาทกับสิบแปดลิตรเอ่อหกแปด เก้าร้อยกว่าบาททั้งหมดราคามันต่างกันประมาณสัก สี่ห้า เท่าอะแต่ยังไงก็แล้วแต่หกแปดไม่แนะนำอยู่ดีในการใช้กับรถแทรกเตอร์นะฮะ
Okay.
ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่านะครับน้ำมันหกแปดยังไงก็ไม่สมควรที่จะใช้กับรถแทรกเตอร์นะครับมันเหมาะกับพวกแบบว่าอยู่เครื่องจักรโรงงานมากกว่านะฮะสำหรับหกแปดนี้ท่านใดที่แบบว่ารักรถรักอะไรก็แนะนำครับใช้น้ำมันที่มีคุณภาพสักหน่อยยี่ห้อพรีเมียมสักหน่อยหรือว่าใช้ยี่ห้อที่เป็นของศูนย์บริการนั้นจะดีกว่านะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Tractor BOYz แล้วก็สาระดีๆอันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยเผื่อมีสาระอะไรดีๆก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกไม่กี่ร้อยแล้วรถพังเป็นแสนๆนะฮะ Tractor BOYz เตือนแล้วนะจ๊ะ